โครงการ สุขาดี มีความสุข ตามนโยบายของพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุข และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่อง การเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในสถานศึกษา ที่จะต้องมีความสะอาดปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้งาน โรงเรียนคลองสะบัดจากได้ดำเนินการตามโครงการสุขาดี มีความสุข โดยมีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก ห้า ส ได้แก่ สะอาด คลีน คือการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก แห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สะดวก convenient คือการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยสบาย comfortable คือมีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ hygiene คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการสวยงาม attractive คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนคลองสะบัดจากที่ได้ดำเนินการโครงการสุขาดี มีความสุข เพื่อให้บริการแก่นักเรียนครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้ใช้บริการห้องสุขาที่มีความสะอาดสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม สร้างความประทับใจ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้บริการ